อะไร
เต่า
เต่าอะไร
เต่า
ไหนเต่า
เต่า
เต่าเอาไปปล่อยแล้วไง
จริง
ไม่ใช่
กัน
เต่าไปปล่อยแล้ว แล้วกบล่ะ กบ
กะ
กบ ปลาล่ะ
ปลา
นกล่ะ ไก่อะ ไก่ <laughs> ไก่ อะไรติดแก้ม ไก่ เต่า
กิน
ฮะ
เต่า
เต่า
ตัน
กบ ไก่ แมว
กุก
ตัวอะไรนะคีนตัวอะไรนะ
เต่า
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 กบ
เต่า
<laughs> แต่เอาแต่เต่าเลยอย่างงี้ฮะ กบ
อื
หืม
ม อืม
ปลาล่ะ ปลาอยู่ไหน
แล้วก็
ปลาอยู่ไหน
คือ
ฮะ
ตา
ปลา ม้า
มา
หมา
มา
ม้า
ฮะ
นู่นนู่นนู่นผ้าหาผ้าใช่ไหมผ้าอยู่นู่น พอพูดถึงม้าก็จะไปหาม้า ลายผ้า ผ้าลายม้าใช่ไหม เออ ม้า เออไหนไหนชี้ให้แม่ดูหน่อย ชี้ให้แม่ดูหน่อยไหนม้า ชี้ให้หน่อย ลงชี้ดีดีดินั่งลง นั่งลง อ่ะชี้ให้หน่อย ไหนม้า
ปลา
อ๋อม้า
มา
อืมม้า
มา
ม้าไม่มาหรอกม้า
มา
ม้า แมวอ่ะ คินแล้วแมวล่ะ
เต่า
แมวอ่ะ แมว ไดโนเสาร์อ่ะ
อาจารย์
อะไร
ได้
เอาหมอนยายมาทำไม ฮะ
คุณผู้ชมดูความกระชับสิครับว่านาฬิกานะครับออกแบบมาเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีขนาดข้อมือของคนเรานะครับหัวเว่ยเขาก็ตั้งใจดีเรื่องนี้จะให้กระชับแบบแน่นเครื่องวัดความดันเนี่ยมันต้องวัดละเอียดก็ให้ออกแบบกระดาษนี้มานะครับเพื่อให้เราทำการวัดนะครับว่า
<laughs> ขโมยหมอนยายมาครับ ฮะ ไอ้ยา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  หนุนหมอนยังไง
ความเร็วความที่เราจะใช้ของผมนี่เบอร์สิบสี่
หนุนหมอนยังไงหนุนหมอน หนุนหมอน
สิบสี่นี่เท่ากับสายไซส์ L สายไซส์ L ก็คือที่ผมใส่ตอนนี้ผม
หนุนหมอนยังไง
ถอดแล้ว แต่หากเล็กกว่า
อันนั้นลายแมว
ถึงห้าโอ้โหนี่เขาให้
ไปไหนอะ ฮะ เต็งเต็งยังไง เต็งเต็งโอ้เป็นหมาเลย <laughs> ทะเลนจริงๆเลย